สวัสดีค่ะนักลงทุนทุกท่านกลับมาพบกับณภัทร ภัทรานิได้อีกครั้งนะคะ วันนี้เรามาทบทวนความเข้าใจเรื่องเบื้องต้นในการซื้อขายสัญญาซื้อขายล่วงหน้าใน TFEX กัน นั่นก็คือช่วงเวลาของการซื้อขายค่ะ หลายท่านคงจะงงว่า เอ๊ะ เราอธิบายกันมาหลายปีร่วมๆสิบกว่าปีเนี่ยยังจะต้องมาทำความเข้าใจเรื่องของช่วงเวลาการซื้อขายที่ตลาดเปิดทำการอีกหรือนะคะ ก็ถือซะว่าเป็นการอัปเดตข้อมูลแล้วกันสำหรับบางท่านที่อาจจะเป็นมือใหม่และยังไม่ทราบนะคะ ส่วนท่านใดที่เทรดมานานแล้วเนี่ยณภัทรมองว่าเรื่องความเข้าใจของการส่งคำสั่งซื้อขายใน TFEX ที่เป็นช่วงเวลาซื้อขายต่างๆเนี่ยมีความสำคัญพอสมควรเพราะว่าอย่างเช่นปลายปีที่แล้วเนี่ยก็มีการอัปเดตข้อมูลนะคะในการซื้อขายด้วยว่าช่วงเวลาของ Product บางตัวที่อาจจะมีแค่ morning กับ afternoon เนี่ยก็มีการเพิ่ม night มาด้วยนะคะ แล้วเนื้อหาในวันนี้จะเป็นอย่างไรนั้นเนี่ยเรามาดูในหน้าจอที่ณภัทรกำลังแชร์ให้ทุกท่านเห็นอยู่ณขณะนี้นะคะ ว่า เนื้อหาเป็นอย่างไร เป็นการทบทวนกันก่อนนะคะ อย่างที่หลาย ๆ ท่านก็อาจจะทราบกันอยู่แล้วล่ะว่าช่วงเวลาการซื้อขายต่างๆ มันก็จะมีช่วงของ Pre Open ด้วย Pre Open ในที่นี้ก็คือช่วงที่รับคำสั่งซื้อขายแต่ยังไม่เกิดการจับคู่นะคะ เป็นการตั้งรอออเดอร์เพื่อรอตลาดเปิดอย่างเป็นทางการก่อน ซึ่งแน่นอนว่าตอนนี้เนี่ยใน TFEX หรือว่าตลาดสัญญาซื้อขายล่วงหน้าประเทศไทยเนี่ยมีช่วงเวลาการซื้อขายทั้งหมด สาม ช่วง นั่นคือ morning afternoon และ night session นะคะ แล้วก็ในแต่ละช่วงเนี่ยเขาก็จะมี Pre Open ของแต่ละรอบของเขาอยู่นะคะ ซึ่งในตารางเนี่ยก็จะมีการบอกไว้ว่า Pre Open นั้นเป็นช่วงเวลาใดที่ตลาดรับเฉพาะคำสั่งซื้อขายเท่านั้น แต่ยังไม่เกิดการจับคู่ และในช่วงเวลาปกติอย่างเช่น morning afternoon แล้วก็ night เนี่ยจะเกิดการจับคู่จากคำสั่งที่มีการส่งเข้ามาแล้วเป็นราคาที่ตรงกัน หรือว่ามีเงื่อนไขของการจับคู่ราคาที่ที่ควรจะได้แมทช์นะคะ ในที่นี้เนี่ยจะขอโฟกัสในเรื่องของช่วงเวลาที่เกิดการจับคู่แล้วกัน เพื่อให้เห็นความแตกต่าง และที่สำคัญเลยนะคะ อย่างที่ทุกท่านเห็นกันอยู่ในหน้าจอเนี่ยความเหลื่อมของเวลาในการตั้งออเดอร์แล้วก็ตลาดเปิดเนี่ยนะคะ มันก็จะมีในช่วงของ night session เพราะว่าอะไร เพราะว่า night session เนี่ยถึงแม้ชื่อจะเป็นบอกว่าภาคกลางคืนในการเปิดตลาดภาคกลางคืน แต่ช่วงเวลาที่เขาเปิดการซื้อขายเนี่ยเริ่มตั้งแต่หกโมงห้าสิบตอนช่วงเย็นนะคะหกโมงห้าสิบไปจนถึงตีสามของวันถัดไปนะคะตีสามของวันถัดไปในที่นี้เนี่ย ก็จะมีการนับของช่วงเวลาการซื้อขายที่เป็นวันทำการนะคะ trading day เนี่ยนับอย่างไรบ้าง เดี๋ยวเราจะไปเข้าใจในเนื้อหากันตรงนี้ แต่บางครั้งที่เวลาณภัทรทำประกาศหรือว่าทำตัวเลขให้เห็นเนี่ยแล้วณภัทรก็จะมีการ remark ว่าบวกหนึ่งในที่นี้นะคะ ก็คล้ายๆกับเวลาที่เราอาจจะเห็นข้อมูลเวลาเที่ยวบินไปต่างประเทศอะไรอย่างเงี้ยค่ะแล้วมันมีการบินข้ามแล้วมันจะต้องไปคาบเกี่ยวไปวันถัดไปเนี่ยก็จะมีเครื่องหมายอาจจะมีบวกหนึ่งในตารางเวลาของเที่ยวบินอยู่นะคะ เราก็ห่างหายเวลาบินกันมา นานมากแล้วนะคะ เพราะฉะนั้นอันนี้ก็เหมือนเป็นการทบทวนแล้วกัน เพราะฉะนั้นเวลาที่เราเห็นเนี่ยว่า ช่วงเวลา Night Session หกโมงห้าสิบ พี เอ็ม จนถึงตีสามบวกหนึ่งในที่นี้ก็คือของวันถัดไปนั่นเองนะคะ แล้วก็จุดไฮไลท์สำคัญเนี่ยของ Night Session เนี่ยไม่ได้หมายความว่าจบตีสามทุกตัว เพราะว่าอย่างบางตัวอย่างเช่น Precious Metal โดยส่วนใหญ่เนี่ยก็คือจะเป็นทองคำแล้วก็ Silver เนี่ยก็จะจบที่ตีสามแต่ว่าตัวใหม่ที่มี Night Session เข้ามาเทรดด้วยในช่วงเวลาภาคกลางคืนเพิ่งขยายเวลาเมื่อปลายปี สองพันยี่สิบเอ็ด นั่นก็คือ Currency Futures ซึ่งตอนนี้ใน TFEX เนี่ยจะมีแต่ ยู เอส Dollar Futures ที่ให้บริการซื้อขายได้นะคะ ซึ่งตัวนี้เนี่ยก็จะเป็นเฟสหนึ่งนะคะ ก็เลยจะซื้อขายได้แค่ใน session ที่เป็นเวลาห้าทุ่มห้าสิบห้านาทีหรือว่า สิบเอ็ดจุดห้าห้า พี เอ็ม นั่นเองนะคะ อันนี้ก็มาทบทวนก่อนว่า เพราะว่าบางครั้งเนี่ยเราเห็นว่าเอ้ย night session เนี่ยมันถึงตีสามทุกตัวป่ะคำตอบคือไม่ใช่ อันนี้ก็เป็นการทบทวนเพื่อให้เข้าใจช่วงเวลาของการซื้อขายนะคะ แล้วมันก็จะมีช่วงที่พักเหมือนหยุด การซื้อขายประจำวันไว้ด้วย เพราะว่าเป็นช่วงที่ต้องมีการตัดรอบทางบัญชีเพื่อ mark to market กับ สินค้าหรือว่าสัญญาที่เราซื้อขายอยู่มีกำไรหรือขาดทุนเท่าไหร่ที่เป็น unrealized profit loss ต่างๆนะคะ ซึ่งตรงนี้เนี่ยตลาดก็จะมีการ announce ในส่วนของ settlement price หรือว่าราคาที่ใช้ชำระราคาใน TFEX ออกมา ซึ่งจะประกาศอยู่ในช่วงประมาณ ห้าโมงยี่สิบ จนถึง หกโมงเย็นโดยประมาณนะคะ เพราะฉะนั้นตรงนี้เนี่ยทุกอย่างมันก็จะมีการ เคลียร์บางอย่างด้วย แล้วก็รอราคาที่จะมา settle แล้วก็เข้ากระบวนการทางบัญชีนะคะ แล้วถึงจะออกเป็น report ในวันถัดไปออกมานะคะ report ก็คือ daily confirmation report หรือว่าสรุปการซื้อขายประจำวันของนักลงทุนเนี่ย จริงๆก็คือจะเป็นการ mark อยู่กับราคาที่เป็น settlement price ในช่วงเย็นของวันทำการ เพราะฉะนั้นเวลา report ออกมาก็จะปริ้นออกมาในวันถัดไปนั่นเองนะคะ อันนี้ก็เป็นการทบทวนมาถึงจุดที่เป็นไฮไลท์หลักของวันนี้ที่ณภัทรอยากอธิบายให้ทุกท่านทราบนะคะ เพราะว่าหลายๆคนก็จะสับสนแล้วก็งงของการ ไม่ว่าจะเป็นนับวัน trading day นะคะ แล้วก็จะเป็นการส่งคำสั่งแล้วก็ clearing order clear order ออกไปนะคะ แล้วก็ในเรื่องของการ match นะคะ ว่าเอ้ยส่ง order แล้ว match ตอนนั้นตอนนี้เป็นอย่างไร เพราะฉะนั้นณภัทรว่าอันนี้ก็จะเป็นโอกาสดีมากที่ได้อธิบายกับทุกท่านนะคะ เรามาเริ่มกันเลยนะคะ มาทำความเข้าใจวันเวลาวันที่กันก่อนดีกว่านะคะ เนื่องจากตรงนี้เนี่ยณภัทรอยากให้เห็นว่าวันเนี่ยเราเริ่มจากเที่ยงคืนของเมื่อคืนจนถึงเที่ยงคืนของคืนนี้เนี่ย ก็จะถือว่าเป็นหนึ่งวันใช่ไหมคะยี่สิบสี่ชั่วโมงก็คือเที่ยงคืนเมื่อคืนจนถึงเที่ยงคืนวันนี้ก็คือเป็นเหมือนกับ calendar day ก็คือเหมือนแบบเป็นวันปฏิทินนะคะเป็นวันที่ปฏิทินนับตั้งแต่เที่ยงคืนเมื่อคืนจนถึงเที่ยงคืนของวันนี้เนี่ยก็จะถือว่าเป็นหนึ่งวันหรือยี่สิบสี่ชั่วโมงเพราะฉะนั้นอันนี้ณภัทรก็เลยเขียนแบบอาจจะดูงงๆสำหรับบางท่านว่าเฮ้ยอะไรเนี่ย สิบสองจุดศูนย์ศูนย์ เอ เอ็ม ถึง สิบสองจุดศูนย์ศูนย์ เอ เอ็ม คืออะไรคืออยากให้เห็นภาพของวันที่เป็น calendar ก่อนทุกท่านไปพร้อมๆกันกับณภัทรนะคะ หลังจากนั้นเนี่ยเอ่อรอบของช่วงเวลาการซื้อขายเนี่ยมันก็จะมีเนื่องจากว่าเรานับเที่ยงคืนเมื่อคืนถูกไหมคะเพราะฉะนั้นเที่ยงคืนมันก็คือยังอยู่ในช่วง night session อยู่นั่นเองก็คือเที่ยงคืนถึงตีสามก็คือจะเป็น night session ที่ที่ถ้าถ้าตามนับตาม calendar day เนี่ยมันก็คือเริ่มเที่ยงคืนจบถึงตีสามแต่ในความเป็นจริงแล้วเนี่ยทุกท่านต้องไม่ลืมสไลด์ก่อนหน้านะคะว่า ใน night session เนี่ยมันเริ่มตั้งแต่หกโมงห้าสิบเมื่อวานแล้วอะเนาะ เพราะฉะนั้นเนี่ยตรงนี้เนี่ยเราเป็นการ cut off time ตาม calendar ให้ทุกท่านเห็นแล้วก็เข้าใจมากขึ้นนะคะ หลังจากนั้นเนี่ยพอจบที่ตีสามก็จะมีการพักเบรกไปใช่ไหมคะ หลังจากนั้นก็จะมาเปิดตอน morning morning session ย้ำแล้วนะคะ เราจะไม่พูดถึง pre open เนาะ เราจะพูดถึงการที่เป็นช่วงเวลาที่เกิดการจับคู่ได้จริงๆ เพราะว่าจะได้ไม่สับสนนะคะ ท่านทำความเข้าใจเรื่อง pre open ก็ไปทำความเข้าใจสไลด์ก่อนหน้าเอาเอง morning session นะคะ จะเริ่มแต่เก้าโมงสี่สิบห้าจนถึงเที่ยงครึ่งนะคะ เที่ยงครึ่งก็คือช่วง สิบสองจุดสามศูนย์ พี เอ็ม นะคะ แล้วก็จะพักเบรกไปในช่วงภาคภาคบ่ายระหว่างวัน มาเปิดอีกที afternoon session จะอยู่ที่บ่ายสองสิบห้าจนถึงสี่โมงห้าสิบห้านาทีนะคะบ่ายสองสิบห้าจนถึงสี่โมงห้าสิบห้านี่เป็น afternoon นะคะ หลังจากนั้นก็จะจบจบวันจริงๆละ จบวันของของในส่วน product ต่างๆ โดยส่วนใหญ่นะคะ แต่ถามว่าพอมันมี night เนี่ย night session ถ้าดูรอบ calendar day นะคะ night session ก็จะเริ่มตอนหกโมงห้าสิบจนถึงเที่ยงคืนของวันนี้ถูกไหมคะ เรามาดูกันว่าวันเวลาของ calendar day จะอยู่ในตัวอักษรสีดำตรงนี้ที่ทุกท่านเห็นอยู่ในหน้าจอนะคะ แล้วก็ trading day เวลาเรานับวันเนี่ย นับวันซื้อขายเนี่ย เราจะนับยังไง แน่นอนว่าถ้าดูตาม calendar day ที่เที่ยงคืนเมื่อคืนถึงเที่ยงคืนวันนี้เนี่ย เอ่อ night session แรกเนี่ยเที่ยงคืนถึงตีสามเนี่ยจะถือว่าเอ่อเป็นอันนี้เราคือ T ลบหนึ่งนะคะ trading day ลบหนึ่งก็คือวันก่อนหน้านะคะ นับเพื่อให้เห็นแบบเป็นสามวันสามช่วงที่ต่อเนื่องกันนะคะ ก็จะนับตั้งแต่กลางคืนใช่ไหมคะ เช้าแล้วก็ afternoon ก็ถือว่าตัวเนี้ย trading day กับ calendar day จะถือว่าเป็นวันเดียวกันนะคะ วันเดียวกัน แต่ถ้าท่านลองสังเกตดีๆ พอจบที่ afternoon ของวันที่เป็น T ลบหนึ่งแล้วนะคะ calendar day กับ trading day เหมือนกันนะคะ ตรงนี้เหมือนกัน แต่พอจบ afternoon แล้วนี่คือจบละ จบวันละ จบวัน trading day ของ T ลบหนึ่งแล้ว และถึงแม้ว่าจะเป็น night session ก็คือหกโมงห้าสิบนาทีนะคะ ตอนเย็นนะคะ จนถึงเที่ยงคืนเนี่ย มันยังคงเป็น calendar day ของ T ลบหนึ่งนะ อ่า ถูกไหม เพราะมันยังเป็นวันนั้นอยู่นะคะ แต่ในความเป็นจริงแล้วเนี่ยของ trading day นะคะ trading day จะถือว่า night session ตั้งแต่หกโมงเย็นของ T ลบหนึ่งเนี่ยหกโมงห้าสิบตรงนี้ค่ะ ของ T ลบหนึ่งเนี่ย ถือว่าเป็น session แรกของวันทำการถัดไป ฟังอีกครั้งนะคะ ถือว่าเป็นช่วงเวลาการซื้อขายแรกของวันทำการถัดไป เพราะฉะนั้นจะเห็นว่าในที่นี้เนี่ยต่อให้ calendar day คือ T ลบหนึ่งแต่ช่วงเย็นหรือที่ช่วง night session แล้วเนี่ยหกโมงห้าสิบเนี่ยจนถึงเที่ยงคืนวันนั้นน่ะถือว่าสิ่งที่เกิดขึ้นเนี่ยเป็นวันที่ T แล้วนะคะ เป็นวันที่ T แล้ว แล้วก็จะไล่กลับไปถูกไหมคะ พอพอจบเที่ยงคืนปุ๊บอ่ะ calendar day คือวันที่ T ปุ๊บเนี่ยมันก็จะเริ่มเที่ยงคืนถึงตีสามเนี่ย อันนี้ก็ยังถือว่าเป็นวันที่ T morning afternoon ก็ยังเป็นวันที่ T เห็นไหมคะ ไล่ภาพจากตารางแบบนี้นะ หลังจากนั้นเนี่ยก็จะจบอีกตอนช่วงเย็นอีกเหมือนกัน พอจบช่วงเย็นเป็นไงคะ จบช่วงเย็นแล้วเริ่มต้น night session ของเย็นวันที่ T นะคะ T คือทั้ง calendar day calendar day และ trading day เนี่ยเป็นเป็นวันที่ T เนี่ย จบแล้ว afternoon แต่พอเริ่ม night ของวันที่ T นะคะ night session คือ หกโมงห้าสิบ ของวันที่ T วันที่เทรดเนี่ย แล้วก็เป็นวันที่ตาม calendar ด้วยเนี่ย จะถือว่าเป็น T บวกหนึ่งก็คือเป็นวันทำการถัดไปแล้วนะคะ ก็จะเป็นแบบนี้ แล้วพอเป็นหลังเที่ยงคืนไปแล้วถึงตีสามก็จะกลายเป็น T บวกหนึ่งของวันของมัน เพราะฉะนั้นมันก็จะไล่ loop ไล่รอบแบบนี้ไปเรื่อยๆนะคะ หลายท่านก็จะบอกว่า อ้าว แล้วถ้าเป็นวันหยุดนับยังไง ถ้าสมมติว่า T ลบหนึ่งเป็นวันศุกร์ แล้ววันที่ T ตาม calendar day และ trading day คือวันจันทร์อย่างเงี้ยค่ะ เพราะฉะนั้นเนี่ย อันเนี้ยมันก็จะข้ามเสาร์อาทิตย์ออกไปเลย สมมุติว่าเสาร์อาทิตย์เป็นวันเป็นวันหยุดทำการแบบปกตินะคะ ไม่มีอะไรพิเศษขึ้นมา ไม่ใช่วันหยุดพิเศษนะคะตะเลิกอะไรแบบนี้นะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยถ้า T ลบหนึ่งเป็นวันศุกร์นะคะ เที่ยงคืนของวันศุกร์นะคะ ไปจนถึงตีสามก็ไล่ลงมาแบบนี้ที่เป็นวันศุกร์นะ จนเย็นวันศุกร์นะคะ เย็นวันศุกร์คือ night session เนี่ย อันเนี้ยจะถือว่าเป็น session แรกของวันจันทร์นะคะ เพราะว่าเสาร์อาทิตย์เราหยุดถูกไหมคะ เพราะฉะนั้นในความเป็นจริงตาม calendar เนี่ยเนี่ย อันนี้มันคือวันศุกร์แหละ แล้วก็หกโมงห้าสิบถึงเที่ยงคืนยังเป็นคืนวันศุกร์อยู่ แล้วพอวันที่ T จริงๆเนี่ย วันที่ T ที่เป็น trading day จริงๆ มันคือวันจันทร์ แต่แต่นะคะ ใน calendar day วันนั้นเนี่ย มันคือวันเสาร์ถูกไหมคะ มันคือคืนวันเสาร์ เพราะนี่คือคืนวันศุกร์ต่อเชื่อมกับเช้าวันเสาร์ เพราะนั้นเที่ยงคืนถึงตีสามของเช้าวันเสาร์เนี่ย มันก็ยังมีการซื้อขาย แต่ถูกนับว่าเป็นการซื้อขาย trading day ของวันจันทร์ อ่ะ อย่างนี้เนาะ เพราะฉะนั้นเวลาเราเทรดเนี่ย เราจะได้ไม่สับสนเวลาช่วงวันหยุดยาว เพราะว่าช่วงปีใหม่ที่ผ่านมาก่อนขึ้นปี สองพันยี่สิบสอง เนี่ยณภัทรได้รับคำถามเยอะมากๆว่าหยุดไหมปิดตลาดกี่โมง แล้วคืนวันที่ สามสิบ ก่อนที่จะหยุด สามสิบเอ็ด เป็นยังไงอะไรอย่างเงี้ยนะคะ เพราะฉะนั้นในที่นี้ก็คือเย็นวันที่ สามสิบ เนี่ยตลาดยังไม่ปิดเนี่ย เราก็ยังเทรดอยู่ไปจนถึงเอ่อคืนวันที่เอ่อต้องเรียกว่าเช้าวันที่ สามสิบเอ็ดใช่ไหมคะเที่ยงคืนถึงตีสามเนี่ยก็ยังเทรดอยู่แต่อันนั้นคือเป็นการเทรดของวันทำการถัดไปแล้วนะคะ คือ trading day จะเป็นวันที่เปิดทำการนั่นเองนะคะ แต่ว่า calendar day อาจจะแบบงงๆเหลื่อมๆนิดนึง เพราะฉะนั้นอันนี้เพื่ออธิบายให้เข้าใจเผื่อบางท่านนี่คือตามไม่ทันแล้วก็ยังยังไม่เข้าใจตรงนี้นะคะ แต่ถ้าเกิดเป็นวันปกติ เช่น T ลบหนึ่งคือวันจันทร์ T คือวันอังคาร T บวกหนึ่งคือวันพุธ จันทร์อังคารพุธ อันนี้ก็คือไล่ปกติได้เลยนะคะ ก็คือใน session ของคืนวันจันทร์ก็ต่อด้วยเช้ามืดของคืนวันอังคารเนาะ <laughs> ก็ก็จะต้องไล่แบบนี้ลงไปนะคะ ก็จะไล่กันไปเรื่อยๆ แล้วก็เย็นถึงกลางคืนวันอังคารนะคะ ไปต่อเนื่องจนถึงเช้ามืดของวันพุธก็จะไล่แบบนี้ไป เพราะฉะนั้นไม่ต้องสับสนแล้วนะคะ ถ้า T ลบหนึ่งเป็นวันศุกร์ เพราะฉะนั้นคืนหกโมงห้าสิบของตอนเย็นจนถึงเที่ยงคืนวันศุกร์ ก็ยังก็จะถือว่าเป็น session แรกของวันจันทร์นะ อันนี้เป็นถือวันแรกวันวันจันทร์ แล้วก็ต่อเนื่องจนแต่เที่ยงคืนถึงตีสามเนี่ย ก็คือถึงแม้จะเป็นคืนวันศุกร์เช้าวันเสาร์ แต่มันคือ session แรกของวันทำการที่เป็นวันจันทร์นะคะ อันนี้ก็ณภัทรเข้าใจแล้วล่ะว่าเวลาที่หลายท่านเนี่ยดูแต่ข้อมูลหรืออ่านแต่ประกาศอ่ะอาจจะไม่เข้าใจเท่าไหร่ณภัทรก็เลยคิดว่าเออเรื่องนี้มันดูเหมือนง่ายนะแต่พอเราเจอในสถานการณ์จริงๆแล้วเนี่ยแล้วเราต้องมานั่งไล่วันไล่คืนของการ trading day เนี่ยมันคงจะทำให้นักลงทุนหลายท่านสับสนมากๆอันนี้ณภัทรก็ยอมรับนะคะก็เลยถือโอกาสในวันนี้เนาะ มาอธิบายในเรื่องของเอ่อ calendar day trading day ต่างๆในวันทำการซื้อขายนะคะโอเคอันนี้เราจบในเรื่องของเอ่อวันทำการแล้วก็วันตามปฏิทินแล้วก็ในส่วนของการ cut off เอ่อ session ต่างๆว่า night session ถือเป็น session แรกของวันทำการถัดไปฟังอีกครั้งนะคะ night session วันก่อนหน้าถือว่าเป็น session แรกของวันทำการถัดไปนะคะโอเคเมื่อกี้เราพูดกันถึง trading day calendar day เรามาดูอีกตารางหนึ่งตารางในที่นี้คือประเภทคำสั่งในการส่งคำสั่งส่งออเดอร์ที่เป็นเอ่อออเดอร์ปกติที่เป็น day นะคะหมายถึงว่า limit แล้วก็ day เนี่ยเวลาเราส่งคำสั่งคือส่งทั้งจำนวนที่ต้องการปริมาณที่ต้องการ match แล้วก็ราคาที่ต้องการแล้วเราก็จะเลือกเงื่อนไขการ match ว่าโอเคให้ออเดอร์เนี้ยตั้งไปจนครบวันนะก็คือจบวันของมันนะคะวันในที่นี้ก็คือเป็นการวันซื้อขายนั่นเองแต่เวลาที่เราตั้งออเดอร์แล้วมันไม่ match ไม่เกิดการจับคู่เนี่ย นักลงทุนหลายๆท่านก็จะสับสนว่าอ่ะแล้วมันจะล้างสัญญากันตอนไหนใช่ไหมคะอันนี้เราก็เลยมาทำความเข้าใจในเรื่องของ calendar day trading day <laughs> แล้วก็คำสั่งที่มันจะอยู่ในช่วงเวลาต่างๆแล้วก็จะจบที่เมื่อไหร่นะคะ ถ้าเป็นสินค้าปกติอย่างเช่นสินค้าที่มีการซื้อขายแค่ภาคกลางวันเนี่ยไม่ว่าจะเป็น morning หรือ afternoon เนี่ยเมื่อส่งคำสั่งไปแล้ว แล้วไม่เกิดการจับคู่นะคะอันนี้ทวนก่อนเนาะไม่ว่าจะเป็น Set fifty Index Futures Set fifty Index Option Single Stock Futures ต่างๆนะคะ Product พวกนี้เนี่ยที่มีเทรดเฉพาะกลางวันเนี่ย morning afternoon ก็จะจบเลยนะคะก็คือเมื่อไม่มีการ match ไม่ว่าจะส่งตอนเช้าเช้าไม่ match บ่ายไม่ match พอจบตลาดภาคบ่ายปุ๊บออเดอร์ก็จะถูกล้างแล้วเคลียร์ออกนะคะเพราะฉะนั้นอะไรที่ตั้งค้างไว้และไม่ match เนี่ยหลัง afternoon session ไปแล้วนะคะตลาดปิดไปแล้วเนี่ยก็จะเกิดการล้างออเดอร์อันนี้คือ สัญญาปกติแล้วกันนะคะแต่สำหรับ Product ที่มีภาค night session มันจะไม่ใช่แบบนั้นค่ะภาค night session เนี่ยอย่างที่บอกไปว่ามันก็จะแยกเป็น precious metal กับ currency ใช่ไหมคะ ในกรณีนี้เนี่ยถ้าเราส่งคำสั่งตั้งแต่ morning ย้ำนะคะส่งตั้งแต่ morning นะคะ ในวันที่ T ลบหนึ่งถ้าเราส่งคำสั่งตั้งแต่เช้าเช้าไม่ match บ่ายไม่ match ออเดอร์ไม่ล้างนะคะฟังอีกครั้งนะคะถ้า Product ที่เราต้องการซื้อขายสินค้าอ้างอิงตัวนั้นเนี่ยมีการซื้อขายในภาคกลางคืนด้วยเราส่งตั้งแต่เช้าไม่ match บ่ายก็ไม่ match ออเดอร์ไม่ล้างนะท่านอย่าชะล่าใจว่าโอ๊ยมันไม่ match แล้วโอเควันนี้ฉันไม่ได้ออเดอร์แล้วฉันไม่ได้จับคู่แล้วไม่ใช่นะคะเพราะว่ามันยังไม่จบของมัน ออเดอร์ที่ตั้งรอไว้แล้วยังไม่เกิดการจับคู่ไม่ว่าคุณจะส่งเช้าแล้วไม่ match หรือว่าส่งบ่ายแล้วไม่ match เนี่ยมันจะถูกยกไปภาค night session ด้วยและการส่งไปที่ภาค night ด้วยเนี่ยบางทีเราอาจจะไม่ได้ดู ตลาดเนี่ยบางทีเราอาจจะได้ออเดอร์มาตอนภาคกลางคืนก็เป็นไปได้นะคะ เพราะฉะนั้นออเดอร์ที่ตั้งตั้งแต่เช้า มันจะคาบเกี่ยวต่อไปเรื่อยๆเลยค่ะ ก็คือส่งใน T ลบหนึ่งของตอนเช้าเนี่ยออเดอร์จะอยู่ตั้งแต่ morning afternoon ไปจนถึง night night ในที่นี้คือ night ของคืนวันที่ T ลบหนึ่งใช่ไหมคะ ถ้าเป็น product ที่เทรดถึงตีสามมันจะลากยาวต่อไปจนถึงเที่ยงคืน ถึงตีสามของเช้ามืดวันถัดไปอ่ะเพราะฉะนั้นถ้า T ลบหนึ่งเป็นวันจันทร์ T เป็นวันอังคาร T บวกหนึ่งเป็นวันพุธนะคะ เพราะฉะนั้นส่งออเดอร์เช้าวันจันทร์นะคะ ส่งออเดอร์เช้าวันจันทร์ออเดอร์ไม่ match บ่ายไม่ match จะถูกยกไปตั้งรอต่อเพื่อรอการจับคู่ในภาค Night Session ด้วยนะคะ ถ้า Product นั้นเทรดถึงตีสามมันจะถูกต่อเนื่องไปจนถึง วันอังคาร เช้ามืดวันอังคารก็คือเที่ยงคืนตีสามวันอังคาร ถ้ายังไม่ match อีกในช่วง Night Session หลังตลาดปิดตีสามไปแล้ว ถึงจะมีการล้างเคลียร์ออเดอร์ที่ตั้งรอและไม่เกิดการจับคู่นะคะ เพราะฉะนั้นเป็นไปได้ว่าออเดอร์ที่เราตั้งรอแต่เช้าอาจจะไม่ match เช้าวันจันทร์ แต่ไป match เอา ภาค Night Session ของวันอังคารก็ได้ ซึ่งอาจจะเป็นความหมายก็คือ คืนวันจันทร์หรือเช้ามืดวันอังคาร ก็อาจจะไปไปเกิดได้รับการจับคู่ ถามว่าการจับคู่แบบนี้จะเกิดอะไรขึ้นเรามาดูตารางข้างล่างต่อเลย ถ้าออเดอร์ที่ตั้งตั้งแต่เช้าของวันที่ T ลบหนึ่งแต่ไปเกิดการจับคู่ในภาคกลางคืนของคืนวันจันทร์หรือเช้ามืดวันอังคารนั้นเนี่ย มันจะถูกยกยอดไปเข้าระบบทางบัญชี มีการ clearing มีการ settlement mark to market กันเนี่ยในเย็นรอบเย็นของวันอังคาร แล้ว report จึงจะออกมาในวันพุธ งงไหมคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยเวลาที่เราตั้งออเดอร์เราจะดูแค่ว่าวันต่อวัน match ไม่ match แล้วทำไมไม่อยู่ใน report วันถัดไป เอ๊ะ ฉันส่งออเดอร์วันจันทร์เช้า มันไป match คืนวันจันทร์อาจจะก่อนเที่ยงคืนของคืนวันจันทร์ก็ได้จะสองสามทุ่มของคืนวันจันทร์ แต่ปรากฏพอเช้าวันอังคารเราไม่เห็นออเดอร์นั้นใน report ที่เป็น daily confirmation report ที่เป็นเข้ากระบวนการระบบบัญชีแล้วนะคะ แต่เราจะมาเห็นออเดอร์ที่เรา match ตั้งแต่คืนวันจันทร์หรือเช้ามืดวันอังคารเนี่ย แต่ไปอยู่ใน report ของการที่จะปริ้นเอาออกมาในวันเช้าวันพุธ ซึ่งก็คือมันจะต้องเข้าการตัดรอบของ afternoon session หลังจากจบแล้ว หรือมี settlement price ของวันอังคารออกมาแล้วนั่นเอง เพราะอะไร เพราะว่าใน session ของคืนวันจันทร์ มันคือช่วงเวลาการซื้อขายแรก ของวันอังคารอ่ะเพราะฉะนั้นในเมื่อมันเป็นการซื้อขายแรกของวันอังคารนะคะ มันก็เลยต้องรอให้จบวันอังคาร ซึ่งการจบวันอังคารตามกระบวนการทางบัญชี มันจะจบหลัง afternoon session ไปแล้ว เพราะฉะนั้นเวลาที่ต่อให้เราส่งออเดอร์ตั้งแต่เช้าวันจันทร์ แต่เผอิญไม่ match แต่ไปจับคู่ตอนคืนวันจันทร์ เช้ามืดวันอังคาร มันก็เลยไปอยู่ใน report ของเช้าวันพุธ ซึ่งถูก clearing และ settle ในคืนวันอังคารตรงนี้นั่นเองนะคะ เพราะฉะนั้นนี่ก็เลยเป็นกระบวนการที่หลายคนเวลาไล่ออเดอร์หรือไล่ report ที่มีการซื้อขายภาคกลางคืนที่เป็น Product อย่างเช่น Precious Precious Metal ไม่ว่าจะเป็น Silver หรือว่า Gold เนี่ย ก็จะมีความสับสนว่า เอ๊ะ ทำไมเทรดไปแล้วยอดเงินไม่ตรงเงินทำไมมัน clearing แบบนี้ทำไม settle ออกมาแล้วมันไม่เห็นกระทบเลยเขาปิดสถานะครบหมดแล้ว มีเงินเหลือเท่าไหร่อะไรอย่างไรบ้าง เพราะฉะนั้นวันนี้ณภัทรก็เลยคิดว่า เป็นฤกษ์งามยามดีนะคะ ที่รู้สึกว่ามันเป็นเรื่องไม่ไม่ง่ายนะ ถ้าพูดถึงเวลาอธิบายกันจริงๆ แต่เวลาที่เราอ่านเป็นตัวหนังสือเป็นเป็นรูปแบบของข้อความเนี่ย ก็คือแจ้งให้เข้าใจเท่านั้นเอง วันนี้ณภัทรก็เลยขออนุญาตวนกลับมาอธิบายเรื่องที่อาจจะเป็นเรื่อง basic หลายๆท่านบอกโอ้ยแค่เรื่องเวลาซื้อขายทำไมต้องมาอธิบาย ต้องอธิบายเพราะว่ามันมีผลในความเข้าใจในการอ่านข้อมูลกับ report ที่เราได้รับในตอนเช้า หลังจากเรามีการซื้อขายแล้ว เพราะฉะนั้นส่งคำสั่งเมื่อวานตอนเมื่อวานตอนเช้า แต่เผอิญแบต match เมื่อคืนนะคะ match เมื่อคืนเช้ามืดก่อนจะตลาดเปิดออกมาเนี่ย ตัวการ match ส่วนนั้นจะไม่ยังไม่อยู่ใน report เช้านี้ แต่จะอยู่ใน report ของวันถัดไปนะคะ เพราะฉะนั้นเวลาที่เราคำนวณเวลาที่เราดูอะไรต่างๆเนี่ยเราต้องเข้าใจว่า calendar day คืออะไร trading day คืออะไร order มีการ clearing รอบไหนอย่างไรบ้าง แล้วก็ตั้งรอไปถึงแค่ไหนแล้วจับคู่แล้วมันถือเป็นวันทำการอย่างไร เพราะฉะนั้นก็ลองฟังทบทวนกันหลาย ๆ ครั้งนะคะณภัทรเข้าใจว่าเนื้อหาวันนี้เนี่ย ไม่ยาก ไม่ยากเลยถ้าถ้าลองอ่านแล้วเนี่ย ไม่ยากแต่ทำให้เข้าใจ ก็ไม่ง่ายเหมือนกันค่ะ เพราะฉะนั้นวันนี้ก็เลยถือว่าเราได้กลับมาพบกันในช่วงปีใหม่ สองพันยี่สิบสอง นะคะ ก็หวังว่าทุกท่านยังคงสุขภาพแข็งแรง แล้วก็ระวังรักษาตัวอย่างเช็คเช่นที่เคยเป็นมาเกือบเกือบสองปีแล้วนะคะ เราก็จะผ่านปีนี้ไปอีกให้ให้ดียิ่งขึ้นนะคะ หวังว่าทุกอย่างมันคงจะดีขึ้นในไม่ช้า แล้วก็ข้อมูลต่างๆแบบนี้เนี่ยเอ่อเรื่องง่ายๆที่ไม่มีใครอธิบายเนี่ย <laughs> ณภัทรก็จะวนกลับมาให้ทุกท่านได้ทำความเข้าใจให้ง่ายขึ้น เพื่อเวลาเราเทรดเราจะได้เข้าใจกลไกการซื้อขาย แล้วก็วางแผนประเมินความเสี่ยงต่างๆของตัวเองที่รับได้ช่วงเวลาการใช้เงิน หรือว่าการวางหลักประกันต่างๆ ว่ามัน mark to market ยังไงต้นทุนของราคาเนี่ยมันถูกปิดหรือยังมันยังเป็น unrealized อยู่หรือเปล่า หรือมันยังเป็น realized แล้ว แล้วมันเป็นต้นทุนที่มาจากกำไรขาดทุนที่แท้จริงแล้วหรือยังมันมีการตัดรอบ ที่ไม่ใช่ average แต่ว่ามันเป็น FIFO ที่แท้จริงแล้วหรือไม่นะคะ อะไรต่างๆ เหล่านี้เนี่ยเดี๋ยวจะขอทบทวนในการแปะลิงก์ข้างล่างเอาไว้ให้แล้วกันเผื่อบางท่านเนี่ยมองดูแล้วเรื่องราวมันไปยุ่งยากแล้วก็ซับซับซ้อนแล้วก็สับสนมากๆเลยนะคะ แต่ในความเป็นจริงมันก็คือถ้าเราเข้าใจมันก็คือเข้าใจไปแล้วค่ะ เหมือนเรารู้ว่า สอง ยกกำลังสามเท่ากับ แปด แล้วก็หนึ่งบวกหนึ่งเป็นสอง เราไม่ต้องมานั่งอธิบายกันใหม่แล้วว่าทำไมหนึ่งรวมกับหนึ่งถึงกลายเป็นสองนะคะ แต่ในอนาคตไม่แน่มันอาจจะกลายเป็นมีเรื่องราวที่หนึ่งบวกหนึ่งเป็นสามก็ได้เช่นกัน เพราะฉะนั้นเนื้อหาจะเป็นอย่างไรนั้นเดี๋ยวเราจะพยายามหาข้อมูลต่างๆมาอธิบายทุกท่านนะคะ วันนี้ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามค่ะ ขอให้ทุกท่านโชคดีรักษาสุขภาพเช่นเดิมนะคะ แล้วพบกันใหม่โอกาสหน้า ขอบคุณและสวัสดีค่ะ